สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการต่อเส้นนะครับ ต่อเส้นในโปรแกรม AutoCAD นะครับ คือการ อย่างทำเส้นลายให้เป็นเส้น Polyline ครับ มันก็จะมีเส้นลายอยู่นะครับ นี่คือเส้นลายครับ นี่ครับมันก็จะเป็นเป็นชิ้นชิ้นส่วนเป็นเป็น เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เราจะทำให้เป็นเส้น Polyline เส้นต่อเนื่องก็คือเส้นเนี่ยครับ ปุ๊บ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  เนี่ยครับมันก็จะเป็นเส้นต่อเนื่อง บางครั้งเราเผลอเผลอไประเบิดคือไปแยกชิ้นส่วนมันปุ๊บ ให้กลายเป็นเส้นเดียวๆเงี้ยแล้วเราต้องการกลับให้เป็นเหมือนเดิม โอเคครับเราก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ พี อี ครับคีย์คำสั่ง พี อี แล้ว enter ครับ แล้วก็เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งครับเลือกเส้นนี้ปุ๊บ แล้วก็ yes พิมพ์ y ครับ y enter ครับแล้วก็เลือกเนี่ยครับตัวนี้ครับ อะไรเนี่ย join อะไรหรือเปล่าตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกชิ้นส่วน เลือกเส้นที่เราต้องการจะให้มันต่อกันครับ มันจะต่อเฉพาะหัวต่อหัวอะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับแล้วก็ enter ไปสองทีครับเราก็จะได้เส้นกลับมาเหมือนเดิมอ่า นี่อีกก็เหมือนกันครับ P enter เลือกเส้น ปุ๊บ Y enter เลือกนี่ปุ๊บ enter สองครั้งโอเคนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ